เรือลอยเรือลอย
โดนอย่างเดียว ร้อน นี่ถนนเนี่ย ถนน
พี่ประคองเดินตามมาเรื่อย
จะประคองให้
มันได้มันได้
ไม่คะขอ
ป้า ป้าจับ
แล้วมูลนิธิก็มาช่วยเนี่ย ค่ะขอบคุณมากค่ะ มีคนครับผู้ชาย อ้าวทางพี่ทหารก็มานะ
มันใจเย็นนะมันใจเย็น มันใจเย็น
อยู่กี่คนเนี่ย
ท่าน กาชาดจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ท่านผู้ใหญ่บ้าน
ว่าไม่บอกว่า ท่านอยู่คนนี้ว่ากลัว
ชอบจังเลยยก
เอ็นเอ็นเป็น
ไฟฟ้าโอเคนะ ครับ อยู่คนเดียว
ครับ
มากเลยครับ
ใช่ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันครับ
ใช่ปะขวาด้วยขวามันย้อนย้อนไม่ไหว เขาเอาเครื่องนี้กันหมดเลยวะนายเอาคน
เฮ้ยมันช่วยดึงตูดก่อนเลย ดึงตูด
ครับก็เนื่องจาก สถานการณ์พายุโนรูนะที่เราทราบมันอ่อนกำลังลง แต่เนื่องจากพายุลูกนี้ได้ประสบ เจอกับไอ้ความกดอากาศแปรปรวน ทำให้เมฆฝนนะมันแตกกระจาย และทำให้บางส่วนเนี่ยเข้ามาในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เริ่มเข้ามาตั้งแต่เมื่อสองสามวันที่แล้วนะครับ แล้วก็เนื่องจากเมื่อเมื่อคืนนี้นะฮะเข้ามารู้สึกจะตกตั้งแต่หัวค่ำนะฮะ เป็นระยะเวลานานจนถึงเช้าเนี่ย นะทาง ผมแล้วก็ทาง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องท่านรองผู้ว่าจังหวัด นะแล้วก็ท่านนายอำเภอท่านท้องที่ท้องถิ่นนะกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะก็ได้ ร่วมกันนะดูแลพี่น้องประชาชนโดยทางจังหวัดเองก็ ทำการตั้งศูนย์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่ที่จังหวัดแล้วก็ที่อำเภอนะฮะสามารถที่จะติดต่อได้ โดยตรงถึงจังหวัดแล้วก็ทางอำเภอ นะในวันนี้เนี่ยก็ได้รับแจ้งจาก ทางท่านนายอำเภอ บ่อพลอยนะฮะว่าทางเขตพื้นที่หลุมลังเนี่ย ได้ประสบกับปัญหานะฮะทางน้ำท่วมนะไหลหลากจาก ลำน้ำลำตะเพิน นะทางท่านนายกนะอบตหลุมลังเนี่ยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนมีท่านรองทางหน่วยกาชาดทางท่านนายอำเภอทางท่านนายกก็มาด้วยตนเองแล้วก็ทางฝ่ายทหารนะจิตอาสา ตลอดจนทางหน่วยปฏิบัติการมูลนิธิพิทักษ์การ ก็มีจิตอาสาเข้ามาร่วมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหาเนื่องจากน้ำไหลหลากนะครับจากการ ยกตัวของลำน้ำลำตะเพินเนี่ยนะครับมีความสูงก็ประมาณดูแล้วประมาณเกือบเมตรนะฮะเราก็ได้ใช้เรือท้องแบนจากปภจากหน่วยพิทักษ์การเนี่ยจากหลายหน่วยด้วยกันก็มาแจกของโดยนำของถุงยังชีพเนี่ยเบื้องต้นของ กาชาดจังหวัดนะฮะพร้อมทั้งสมาชิกเนี่ยมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นครับ แล้วก็ในในในส่วนถัดไปเนี่ยในภาพรวมของจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะก็ ผมก็ได้สั่งการนะครับให้ทางท่านนายอำเภอสำรวจ พื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย เนื่องจากพื้นที่อาจจะได้รับความชุ่มน้ำจาก ได้รับฝนที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เกิดน้ำไหลหลากตามห้วยหนองคลองบึงนะครับก็ให้ประชาชนพี่น้องเนี่ยนะฮะเตรียมนะฮะแจ้งนะครับเหตุต่างๆแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากน้ำเนี่ย นะยกตัวแล้วทำให้ชาวบ้านอยู่ในในบ้านเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะฮะสัตว์มีพิษก็ดีในเรื่องไฟนะไฟฟ้าดูดเนี่ยนะครับก็ให้ระมัดระวังด้วย นะครับ ในเบื้องต้นนะฮะก็เรียนให้ทราบเท่านี้